สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกผู้ทุกคน พบพอกันคือเก่าพี่น้องก็ส่องสาวบัวไลไก่ถิ่นมื้อนี้สิไป แหย่ไข่มดแดง ไปพี่น้อง เขาป่าหาอยู่หากิน
สบายดียามแลงเนาะสิพาพี่น้อง
ยามแรง
ไปหาแหย่ไข่มดแดง
หาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องไปไป
ไปไปกันเลยละ จะสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ มาลุ้นกันเลยมื้อนี้ ไปตามไปตามไป พุ่นละพุ่นละ
อย่างมามามาเพ้นน้ำสาง เบิ่งน้ำสางพ่อพี่น้องเอ้ย มองเทียนซาบุไรกับพอเจอกับนาบ่าวนะสาวมาอัน จูบน้ำออกเลยแหละพี่น้องนี่นะ ใสงามแต่ว่าใบไม้ตกลงมาเลยเพราะว่ากกไม้มัน กกไม้อยู่ใกล้พี่น้องนี่นะ กกไม้อยู่ใกล้ ใสงามของยำเขาได้มาแก่เอาจักเถื่อ หางจักมือได้สิมาแก่เอา ไปพี่น้องแหย่ไข่มดแดงก่อนถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนั่นกันพี่น้อง
ตอนนี้ก็ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นกำลังแหย่ อ่า สิแหย่ได้อยู่บ่เนาะลมแรงก็ได้ เออสิมีไข่อยู่บ่เนาะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยออกเบิดมันลมปลิว เออลมมันแห้งมันปลิวออกเบิดบ่เข้ากระตาเลยเนาะ อ๋อ สิได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ ส่งได้อยู่บ่เนาะ ลงโคบๆพี่น้องเอ้ยลงลงดินหมดบ่แม่นลงกระตาเด้อนะ <laughs> อันลงโคบๆนะลงดินหมดพี่น้อง อ๋อตัวหลายอีหลี อ๋อตัว ลงโคบๆพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่เห็นปานใดดอกเพราะว่าแสงแดด แสงแดดตอก มาเบิ่งเลยพี่น้องได้อยู่บ่เนาะ สองห้างห้าง
ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่แม่หลายหลาย
ได้แม่มันนะ
<laughs> ได้ไข่น้ำน้อยหนึ่ง
ไป
ปะปะ
ไปหาห้างใหม่พี่น้องเอ้ย ตามไป ตามไปเรื่อยๆ กำลังสิเข้าป่าพี่น้อง สีงามจัง อิหยังเนาะ ไข่เยอะ
ไข่น้อย
อืมบ่มีไข่ใหญ่เลย
ไม่จะไข่น้อยเลยคือกระทะ
<laughs> ต่อยลงอันนั้นบ่แม่นต่อยเข้ากระตา
ไป มาเบิ่งพี่น้องตอนนี้พ่อเจ้ยกำลังสิ ตัดเอาอันหางมดแดงมีแต่หางบักใหญ่บักใหญ่ สิไข่อยู่บ่ สิชมอัน <laughs> กับตัดไม้บ่ฮะนะ โอ้หางมดแดงนะ หางบักใหญ่บักใหญ่สำหัวสำหัว สิบคูใส่หัวซะบ่ อ้าหมดแดง แดงไต่โทรศัพท์พี่น้อง อันนี้เนี่ย
เอ้ย
โอ้
พอดี พอดีนะ
อ่า
คือละมุนกัน
<laughs> วิธีเอาของพอเจอได้นี่นะได้ เพิ่นเอาอยู่ผู้เดียวตัดเอา ใครบ่
ใครอยู่บนเนาะ
ใครอยู่
นี่ โอ้โห
พอเจอเอาหางมดแดงแบบ แปลกๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัดมาเลย
อุ้ยไข่ไข่ไข่ ไข่ร้ายไข่ร้าย
ว้าวค่อยๆพี่มันจะออกเลย
คอยไม่ได้คอยมันก็ครบตัวนี้
<laughs> ครบ เกี่ยวปั๊บลงในคอนี่
มันมีไข่ใหญ่เฉพาะแล้วแล้วนี่
มันเริ่มสิใหญ่เลย เข้ามายื้อห้างก่อน
หลายโหดหลายโพ่แม่มันน่ะ
เกี่ยวปั๊บโหลดในคอนี่ สองห้าง
มีใครอยู่มันมีใครกันเลย
มันเตรียมผ้ามาเพาะ
เป็นที่เรียบร้อย อยู่เด้อ
อ๋อพี่น้องไข่อะ ไข่ไข่
ไข่
สิแย่แห้ห้างนี่ก่อน เพิ่นแย่เองพี่น้อง
ที่จะเดิน
เจอแย่เอง
โอ้ นี่แต่ไข่น้อยมันมีไข่ใหญ่เลย
ไข่ใหญ่มันทันได้ตื่นพอฝนบ่ตกเนาะ
มันได้อันเพิ่ม เดือนสามเดือนสี่โอ้ย
อืม เออเออ หมดครบ
ไปอีก
เฮามาเหยอะหั่ง แดง ครบพื้นที่ ไปพี่น้องไป เออเออ เจ็บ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  แต่พอเจอไอเห็ด เห็ดหยังพี่น้องบ้านนี่ เอาลุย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  พอเจอกำลังเอาหันหมูห้างหมูแดง โอ้ โห ว้าวไข่ใหญ่พี่น้อง นี่นี่ไข่ใหญ่ลี อ้า นี่นี่นี่ โอ้ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ เจอกัน
นะ
ว้าวพี่น้อง อืม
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 ใหญ่อีหลี
ใหญ่ขนาดเลย ขวาลงบดยังมาทันได้บด อ่ะ
อยู่เด้
เหลืออีกห้างหนึ่ง
มีอยู่บ่ คือสินับอึกๆอยู่
ลุยลุย
อืมมีอยู่
นั่นนั่นนั่นไข่ใหญ่เลยพี่น้อง
อืม
โอ้ดูโอ้โห
เออมันอยู่แต่ข้างในหน่อย
อืม
เนี่ย ครบ
อ้าวพี่น้อง ได้ไข่ใหญ่ได้ไข่ใหญ่
ครบหนึ่ง
หากตอนนี้พอเจอ โอ้บูตัวไหนเลย บูห้างไหนเลย เพราะว่า ห้างหมูแดงอยู่ <laughs> ห้างหมูแดงอยู่ใน ต่ำๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็น อยู่สูงพอพี่
ครบไว้โอ้
ครบใบหูพุ่น หมูแดงครบ หุ่นเอามาอีกเลยพี่น้อง
สี่บ่
อืม ไข่
อืม
ว้า เฮ้ยได้กินได้กินไข่หมูแดงไข่ใหญ่เลย อืม
หลาย
ผมยังยังหาหางหมูแดง ป้าได้ กินไข่หมูแดงใหญ่นะ ไปนำหาหางหมูแดงกับพี่น้องเอ้ย
มาพ้อเป้าหมายเลยพี่น้องเอ้ย จากห้างหันนะ หนึ่งสองสาม สี่ สี่ห้าง
บ่ฮู้ห้างดี
<laughs> แต่ว่าหัวห้างดีหรือห้างหลาย ตอนนี้ก็แย่แล้ว ใครเยอะอันนั้นนะ เออ ไข่อยู่แต่ว่าไข่น้อย
ไข่เนาะ
แค่มักน้อย อันใดอันใด
โอ้ย
<laughs> เป็นไดเป็นได
หมดครับ
<laughs>
ห้างนั้นร้ายอยู่แต่ว่าไข่น้อย
เอ้า
อยู่หัวไปเลย
โคแล้วเนี่ยใส่ลม
เอาแย่ห้างเดียวนี่แหละ ทางบ่ไข่ ไปทางใหม่
นี่เด้
มันบ่ไข่
ซุมนี้เด้
นี่
เออ หว้า เจ้าว่าแย่ไข่ใหญ่
ไม่ได้หมดครบพอก่อน ไข่หน่อยจ้า
ทางนั้นเด้ นี่ห้างนี่
นี่ ห่างจ้า เปลี่ยนกันพี่น้อง หมดครบ หมดครบหมดครบ ครบครบเจ็บเจ็บ เอามาหมางเฮือนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไข่บ่นั่นน่ะ ไข่บ่ ไข่ย่อยบ่ ฮะมาครบพี่น้อง
อ่าบ่บาน
เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ไข่ไม่ได้เขาก็ได้ไล่เติบได้
ไป
ได้ไล่เติบพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องคลิปนี้ถ้าอะไรก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ไปยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามเด้อพี่น้องเออเออครบ ครบเจ็บนะ คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
ไปดี